สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม เจอกันช่วงอากาศร้อนแบบร้อนตับแลบเลยทีเดียว อ่ะวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู ปลูกผักสลัดเนี่ยเติมปุ๋ยกี่ครั้ง หลายๆคนก็เท่านั้นครั้งเท่านู้นครั้งเท่านี้ครั้งอายุเท่านั้นใส่เท่านี้อายุเท่านี้ใส่เท่านั้นเรื่องของเขาครับในส่วนของผมเติมครั้งเดียวแล้วมันจะโตไหมล่ะพี่มาดูครับแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูอย่างหนึ่งก็คือ อ่า น้ำปุ๋ยเก่าด้วยที่เติมผักเสร็จแล้วเก็บเสร็จเราไปใช้ในขึ้นช่ายเราใช้แบบไหนเราทำยังไงก็ไม่มีอะไรยากหรอกถ้าทำสไตล์ผมก็ง่ายๆผมเน้นขายผักครับแต่ที่สำคัญสวนผมได้ จี เอ พี นะครับ พามาดูครับว่าการปลูกผักสลัดเนี่ยใส่ปุ๋ยกี่ครั้งแล้วใส่อัตราเท่าไหร่มาดูครับ ผมก็รอแต่เนี่ย โตช้าจังเลยอีกรุ่นหนึ่งก็จะคีบลงฟองน้ำเย็นนี้ครับ วันนี้จะพามาดู การเติมปุ๋ยผักสลัด ผมจะไม่มีการอนุบาลนะครับคือจากกล่องฟองน้ำเมื่อกี้ผมก็มาลงกล่องจริงเลยเดี๋ยวผมพามาดูว่าผมลงกล่องจริงช่วงนี้ผมลงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดก็มีนะ ผมลงตอนวันที่สิบเอ็ด รุ่นหนึ่ง เนี่ยรุ่นนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูท้ายสวนเลยเนี่ยผมลงตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดวันนี้ก็วันที่สิบสอง สิบสามนะเนี่ยผมลงได้สองวันแล้ววันนี้วันที่สิบสาม ก็อยู่ในกล่องจริง เพื่อนๆมาที่สวนเฮ้ยต้นเล็กแค่นี้ปลูกแล้วเหรอ รออะไรล่ะครับปลูกได้ก็ปลูกไปเลยมันจะได้รีบโตทีนี้การปลูกของผมเนี่ยอย่างเนี้ยผมก็เติมปุ๋ยไปเลยผมเติมแค่ครั้งเดียว น้ำก็ไม่ได้เติมเพิ่มนะครับการเติมน้ำเพิ่มของผมเนี่ยก็คือจะเติมเพิ่มเฉพาะ ฤดูร้อนจะเป็นในกลุ่มของพวกกรีนคอร์สครับเพราะว่า ฤดูร้อนกรีนคอร์สจะกินน้ำเยอะมากดังนั้นเวลาเขากินน้ำเยอะเนี่ยเราก็ต้องมาเติมน้ำในหลังแต่ช่วงนี้ผมทำคลิปเดือนสิงหาผมทำวันที่ยี่สิบสามสิงหาปีหกแปด ซึ่งการเติมน้ำไม่ต้องหรอกครับเว้นแต่ว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมถ้าฝนตกน้ำมันเข้าไปอยู่ในกล่องต้องรีบตักออกก็ดูครับว่าต้นเราไซส์นี้เนี่ย น้ำมันควรอยู่ลดกี่นิ้วหรือถ้าเพื่อนๆคนใดมีลายผมไม่แน่ใจส่งรูปถ่ายมาผมจะบอกว่าสองนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งสามนิ้วก็ว่ากันไปแค่นั้นครับส่วนการเติมปุ๋ยเพิ่มไม่เพิ่มก็ทักมาถามได้แต่อย่างของผมผมเติมปุ๋ยครั้งเดียวอ่ะผมเติมน้ำผักครับเปลี่ยนกล่องอ่ะไปต่อได้ เมื่อเช้าก็เก็บส่งไปหมดแล้วในส่วนตรงนี้ก็เหลือแค่ตรงนี้ อันนี้อายุ สามสิบสองวันครับ สภาพราก ก็ประมาณนี้ อย่างนี้ เฮ้ยสวยแค่ตรงนี้หรือเปล่ามาเดี๋ยวแอบแง้มดูตรงนี้ก็ได้ อืมผมไม่เห็นหรอกนะผมถือกล้องเฉยๆ <laughs> ก็เติมปุ๋ยครั้งเดียวครับก็เก็บเก็บผักขายไม่ได้เติมซ้ำ ไม่วัดค่าน้ำผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกอย่างช่วงเนี้ย ที่ผมปลูกเนี่ยน้ำที่ผมผันมาเมื่อกี้ก็เป็นน้ำจากคลอง วันนี้ดูดคลองในสวนครับเพราะว่า ในสวนน้ำมันเยอะเมื่อคืนเนี่ยตรงนี้ท่วมนะเมื่อคืนเนี่ย เนี่ยตอนตรงนี้ท่วมเลยตอนผมเก็บผักเมื่อผมลุกตีสี่ครึ่งเมื่อเช้า ก็กะว่าเป็นวันเสาร์เนาะลูกไม่ได้ไปโรงเรียนให้ตื่นสายซะหน่อยออเดอร์เยอะเหลือเกิน เมื่อเช้าออเดอร์ยี่สิบเจ็ดโลสำหรับบางคนเฮ้ยเยอะตรงไหนแต่สำหรับผมมันเยอะครับผมก็เก็บแค่สิบโลลูกสวนคนที่หนึ่งเก็บ อ่าเก้าโลลูกสวนคนที่สองเก็บแปดโลจำได้เลยเพราะโอนตังให้เขาเมื่อเช้า <laughs> ก็ เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายแค่นั้นครับแต่ว่าเวลาผมเติมปุ๋ยเวลาผมเก็บผักเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีน้ำปุ๋ยที่เหลือเนาะผมตักน้ำปุ๋ยเนี่ยมาเติมพวกกล่อง ขึ้นช่ายเนี่ยฮะตักมาเติมตักมาเติม แค่นั้นครับเพราะพวกขึ้นช่ายเนี่ย มันต้องเติมน้ำบ่อยๆเพราะเวลาเขากินน้ำไปเนี่ยน้ำจะลดกินปุ๋ยน้ำจะลดแล้วรากเขาไม่ได้ยาวเหมือนผักสลัดเนาะ มันจะสั้นๆก็เติมต้องเติมช่วยเขาอะครับไม่งั้นมันเหี่ยวเพราะมันเหี่ยวมันจะมีปัญหาดังนั้นก็อาศัยขยันหน่อย แต่ทำไปเถอะครับถ้ามันเป็นรายได้เราเราก็ทำไป นี่อันนี้เริ่มแล้ว ผมจะรอให้น้ำมันเต็มก่อน ดังนั้น การใส่ปุ๋ยแต่ของผมมันจะมีทริคนิดนึงปุ๋ย A กับ B เนี่ยผมจะไม่ใส่ต่อกันเลยนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ย A วันนี้พรุ่งนี้ผมจะใส่ปุ๋ย B ผมจะเว้นระยะห่าง ให้ปุ๋ย A มันทำปฏิกิริยากับน้ำก่อนถ้าเติมต่อเนื่องกันเลยส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอเนี่ย มันก็จะมีฝ้ามั่งอะไรมั่งแต่ว่าถ้าผมใส่ห่างกันเนี่ย ปลายทางคือผลลัพธ์เนี่ยมันต่างกันครับแต่ถามว่าใส่ต่อเนื่องได้ไหมไม่มีเวลาได้ครับไม่เป็นไรไม่ได้ผิดแต่ว่าถ้าใส่ห่างกันหน่อยนึงเนี่ย มันจะดีมากมันจะดีมากมากเลย นี่ มาดูผักตอนที่ผมลงตอนสิบเอ็ดวันวันนี้ก็วันที่สิบสามนะครับเพราะมันสองวันนะพร้อมกับไอตัว เมื่อกี้ตัวฟิเลเมื่อกี้นี่ฮะ สภาพก็เพิ่งโผล่มาบางอันก็ไม่โผล่เลยนี่ ไม่โผล่เลยอันนี้อยู่ไหนนี่ อ๋อนี่มันติด นี่ ติดก็ขยับหน่อยอย่าให้มันไปติดกับ ด้านข้างแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่ามาไว้ตรงนี้ ขยับฟองน้ำเข้าหน่อย อ่าโอเคแค่นี้ครับนี่ เติมปุ๋ยครั้งเดียวก็เก็บผักขายเลยแต่โรงเนี้ยผมเพิ่งเติมถึงแค่ตรงนี้ นี่อันนี้เติมแล้ว อันนี้ยังไม่เติม ก็รอเติมพร้อมไอ้เมื่อกี้ที่เติมน้ำเมื่อกี้แล้วก็ขึ้นช่ายอีก แปด เก้า สิบ สิบสี่ลัง ผักสลัดก็แปด สิบหก สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบลังผักสลัดยี่สิบขึ้นช่ายสิบสี่ ก็เติมปุ๋ยพร้อมกัน จะได้ละลายทีเดียวเติมไปเลย ก็ไม่มีอะไรยากครับ เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายใหญ่ไหมก็ดูเอาครับก็ประมาณนี้ หนักไหมใหญ่กว่านี้ก็หนักเลยครับใหญ่กว่านี้ก็หนักกว่านี้ครับ ช่วงนี้ผักไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดดไม่ค่อยมี นี่ดูฮะน้ำไหลแค่นี้เอง แดดมันน้อย เนี่ยไม่มีแดดเลย อืม เนี่ยที่พักนักกีฬา ผมก็จะนั่งตรงนี้รอเติมน้ำปุ๋ย ไว้เติมน้ำปุ๋ยรอเติมน้ำผักสลัด แค่นี้นะฮะเนี่ย เติมเต็มวันนี้ก็หมดแล้วซักผ้าต่อ <laughs> งานเยอะเหลือเกิน ต้องไปตัดต้นอ่อนทานตะวันอีก อ่ะอันไหนเป็นรายได้ก็ทำครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับ ใส่ ปลูกผักสลัดใส่ปุ๋ยกี่ครั้งแค่นี้ฮะ ครั้งเดียว ง่ายๆ ไม่ยาก อ่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผมต้องรอกว่ามันจะโตจุดธูปบนก็ได้ครับ ให้มันเร็ว <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง โตช้าเหลือเกิน